เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับผู้ประกันตนและนายจ้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้บอร์ดประกันสังคมเขาได้ออกมาตรการช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีมาตรการอะไรบ้างนะครับ ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมหลังจากที่หลายจังหวัดเริ่มออกมาตรการสั่งปิดสถานที่หยุดกิจกรรมต่างๆเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบสี่ วันเนี่ยนะครับซึ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบในมาตรการนี้ต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มนายจ้างสถานประกอบการและลูกจ้างที่อาจจะต้องมีการหยุดกิจการและถูกเลิกจ้างนั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ย นายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคมได้เปิดเผยนะครับว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบดังกล่าวเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกสาม คณะกรรมการประกันสังคมได้มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนกรณีสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนี้นะครับ หนึ่ง เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยให้ขยายความคุ้มครองผู้ประกันตนจากภัยอันเกิดจากโรคที่แพร่หรือระบาดในมนุษย์รวมทั้งภัยอื่นๆไม่ว่าเกิดจากภัยธรรมชาติหรือมีผู้ทำให้เกิดขึ้นโดยให้มีผลบังคับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกสามเป็นต้นไปนะครับโดยให้ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงานในอัตราร้อยละห้าสิบนะครับเป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือหกเดือนนั่นเองนะครับ กรณีหน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราวประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงานร้อยละห้าสิบ เป็นระยะเวลาไม่เกินหกสิบวัน ข้อสองเห็นชอบให้ลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นอัตราร้อยละสี่เป็นเวลาหกเดือนพร้อมทั้งเห็นชอบให้ขยายกำหนดเวลาการนำส่งเงินสมทบนายจ้างของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สำหรับงวดค่าจ้างเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกไปอีกสามเดือนโดยงวดค่าจ้างเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นำส่งเงินภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม สำหรับงวดค่าจ้างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นำส่งเงินภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และงวดค่าจ้างเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นำส่งเงินภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกส สิบสาม สาม ในเรื่องการรักษาพยาบาล คณะกรรมการมีมติให้ดูแลรักษาผู้ประกันตนที่ป่วยจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ดีที่สุดตามมาตรฐานการรักษาพยาบาลที่กำหนดนะครับ นอกจากนี้นะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกันตนในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น ไม่ว่าในทางเศรษฐกิจหรือผลกระทบจากปัจจัยอื่นใดนะครับ คณะกรรมการยังมีมติเห็นชอบให้จ่ายประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานเพิ่มขึ้นแก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีลาออกร้อยละสี่สิบห้า เป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน และจ่ายให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีเลิกจ้างร้อยละเจ็ดสิบ เป็นระยะเวลาไม่เกิน สองร้อย วัน ทั้งนี้มาตรการนี้ให้ใช้บังคับเป็นระยะเวลา สอง ปี หลังจากนี้คณะกรรมการจะพิจารณาวิเคราะห์และมีมติพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ